สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ช่องได้หายไปนานนะคะ ดิฉันเอง ก็ด้วยสัจจะอธิษฐานนะคะ มีโอกาสได้เดินทางไปปฏิบัติธรรมที่อินเดียนะคะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนถึงวันที่ แปด ธันวาคมที่ผ่านมา ดิฉันเองอยากจะแชร์ประสบการณ์นะคะ ให้ทุกท่านทุกคนที่ได้ดูเพื่อเป็นพลปัจจัยหรือเป็นแรงบันดาลใจนะคะ เดินตามรอยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปดูว่าท่านยากลำบากอย่างไร ดิฉันเองไปมานี้ครั้งที่หก ปีที่แล้วไปกลับมา คุณแม่ไม่สบาย เป็นเส้นเลือดสมองตีบ ตอนนั้นเครียดมาก รักษาแม่อยู่สองเดือน ก็ไม่คิดว่าแม่จะกลับมาแข็งแรง เดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้ ความจำก็จำได้บ้างดิฉันก็ได้สัจจะอธิษฐานว่า ถ้าแม่หาย ถ้าแม่สุขภาพแข็งแรง จะไปโกนผมใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ ด้วยสัจจะอธิษฐานครั้งนี้ ก็ได้เกิดขึ้นจริงๆ ดิฉันก็ได้ไปโกนผมใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ ได้ไปบวชใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ เป็นอะไรที่ไม่เคยคิดเลย มันปิติมาก บอกไม่ถูก ที่เราคิดวาดฝันไว้ มันได้มากกว่าที่เราคิดและฝัน มีพระผู้ใหญ่เมตตา มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูแปดทิศ ขอบคุณพระผู้ใหญ่จากประเทศไทย วัดไทยพุทธคยา พระผู้ใหญ่จากศรีลังกาก็ได้มาโกนผมให้ ขอบคุณพระอาจารย์วัดไทยอาจารย์ต้า ก็ได้คลิปผมให้ พระอาจารย์ที่วัดไทยพุทธวิหารอาจารย์ต้าก็คลิปผมให้ พร้อมทั้งแม่ชีที่วัดไทยพุทธคยา ก็ตื่นเต้น มาโกนผมให้ ดิฉัน ขอน้อมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตา ช่วยกันทำให้ดิฉันสำเร็จในวัตถุประสงค์นี้น้อมกราบทุกท่าน ทุกคน พร้อมทั้งขอบคุณเพื่อนกัลยาณมิตรทุกท่าน ขอน้อมกราบบารมี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ให้ลูกได้ทำในสิ่งที่ดีไม่มีอุปสรรคอะไรเลย ขอบุญกุศลนี้เป็นพลปัจจัย ให้แม่ของข้าพเจ้า พ่อของข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัวของข้าพเจ้า มีสามีมีลูก และกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนที่ได้ดูได้ฟังนี้ มีผลในบุญนี้ ร่วมกันขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง มีดวงตาเห็นธรรม ยิ่งยิ่งขึ้นไป สาธุ อนุโมทนาบุญ ค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ